การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล โรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยา เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านสีชมพู ได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนเอกเทศ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชื่อว่าโรงเรียนบ้านหนองตะไก้ มีนายขวัญมาจิตเสงี่ยม เป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนแรก ในคราวก่อตั้งโรงเรียน มีนายสิงห์ บำรุงสำราญ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตะไก้ และนายเลื่อมจันสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านห้วยสายหนัง ในขณะนั้น ได้ตกลงยกที่ดินสาธารณะ ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนตั้งอยู่บ้านจอมบึงหมู่ที่สิบ ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน โดยมีนายพิรมคำบุญเกิด เป็นผู้บริหารสถานศึกษา นายดำรงสอนเต็ม ผู้ใหญ่บ้านหนองตะไก้ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายคำผายคำพิลา เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษา และมีหลวงพ่อพระครูปริยัติภัทรวิธาน เจ้าอาวาส วัดสัมมคยาราม รองเจ้าคณะอำเภอสีชมพู เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นวัตกรรมเรื่อง หนูน้อยคุณธรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่พื้นฐานชีวิตที่มั่นคง โดยใช้รูปแบบ TKP Model โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา ได้ปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการให้แก่นักเรียน อันได้แก่ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ โดยมีจุดเน้นเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ และอยู่ดีมีสุข โดยการใช้คุณธรรมเป็นพื้นฐานของกระบวนการเรียนรู้ ที่เชื่อมโยงกับความร่วมมือของสถาบันครอบครัว ชุมชน สถาบันศาสนา และสถาบันการศึกษา
TKP Model มีขั้นตอนการดำเนินการประกอบด้วย หนึ่ง ที มาจาก Things หมายถึง ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด ให้ผู้เรียนได้คิดดี รู้จักแยกแยะสิ่งผิดชอบชั่วดี มีคุณธรรม ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยา คือคุณธรรมค้ำใจ ใฝ่หาความรู้ เชิดชูวัฒนธรรม นำเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาวิธีการจัดกิจกรรมที่มุ่งเสริมสร้างคุณธรรมที่ดีให้กับนักเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของครูและนักเรียน ปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนทุกคนมีความรู้คู่คุณธรรม รวมทั้งการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด โดยการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนและชุมชน เช่น กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ กิจกรรมสวดมนต์แปลตอนเช้า กิจกรรมโฮมรูม ผลจากการส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด จะนำไปสู่การลงมือปฏิบัติ สอง เค มาจาก Knowledge หมายถึง ส่งเสริมทักษะกระบวนการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยนำคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการ มาปลูกฝังให้นักเรียนได้เรียนรู้ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งปลูกฝังด้านปัญญา พัฒนากระบวนการคิดของผู้เรียน ให้มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และมุ่งพัฒนาความสามารถทางอารมณ์ โดยการปลูกฝังให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของตนเอง เข้าใจตนเอง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น สามารถแก้ไขปัญหาขัดแย้งทางอารมณ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม มองเห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม รู้จักแยกแยะรับผิดชอบชั่วดี
สาม พี มาจาก
Practice.
หมายถึง ส่งเสริมการลงมือปฏิบัติ ส่งเสริมให้ครูและนักเรียน ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว และช่วยสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ไม่หวังผลตอบแทน เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความมีน้ำใจไมตรี และการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยา ได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การจัดบรรยากาศภายในสถานศึกษา ที่สะท้อนให้เห็นถึงความดีความชั่ว และหลักคำสอนของศาสนา
สอง การใช้กระบวนการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning สาม การจัดกิจกรรมหรือโครงการที่ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต มัธยัสถ์อดออม โอบอ้อมอารี มีวินัย และรักษาศีลธรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาพาสุข สอง กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ สาม กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สี่ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ห้า กิจกรรมสภานักเรียน หก กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เจ็ด กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง แปด กิจกรรมแบ่งเขตรับผิดชอบทำความสะอาด เก้า กิจกรรมเก็บได้ให้คืน และ สิบ กิจกรรมบ้านวัดโรงเรียน ซึ่งกิจกรรมต่างๆ บรรลุวัตถุประสงค์ และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยาที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านศีลธรรม และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา ผู้เรียนและบุคลากร มีคุณภาพ คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยีและวิทยาการ บริหารแบบร่วมพัฒนา